ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เขาไม่ทำอะไรเลยเหรอคนนั้นอะ
ตามนั้นค่ะคุณผู้ชม
อ้าวแม่ไม่ใหญ่อะไม่ใหญ่เลย
โอ้ย ดูเรียบร้อยจัง
เอาก็ปล่อยคุณใหญ่ไปก่อนดูคุยแซ่บโชว์อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญค่ะ
สาธุ
ไปอยู่กันแล้ว ไปลาบินไปดูสิ
ค่ะเรายังมีแขกรับเชิญนะคะ ท่านต่อไปซึ่งต้องบอกว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่เป็นนักแสดงที่ใจดีมาก แล้วก็ตีบทแตกกระจุยในทุกๆ บทบาทนะคะ คร่ำหวอดในวงการบันเทิงเนี่ยกว่า 40 ปี ยังสวยยังดูดีนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของทุกคนไม่ว่าใครจะเล่นละครด้วยจะต้องรักเธอมากๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ ควงมากับน้องสาวคนสนิทนะคะ เพราะว่าน้องสาวคนนี้มีเคล็ดลับดีๆ ที่ทำให้ แม่เรียกแม่ละกันนะให้แม่เนี่ยยังสามารถที่จะยิ้มได้ในทุกวันนะคะ
ค่ะ
ขอต้อนรับแม่อีทดวงใจนะคะ แล้วก็คุณป้อมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะคุณแม่อีท
สวัสดีค่ะ ดีค่ะลูก
เมื่อกี้เจอในห้องแต่งตัวลูกกรี๊ดเลยสวยมาก
จ้าลูก ค่ะ เออ
สวย
ดูดี
ขอบคุณ
มากต้องใช้คำนี้เลยอะค่ะ
มากจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
สวยตลอดกาล
ค่ะ
ค่ะซึ่งแม่อีทกับพี่ป้อมสนิทกันได้ยังไงคะ
ขอบคุณค่ะ คือแม่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม่เนี่ยทานทีมิกซ์มากว่า10 กว่าปีแล้วแต่แม่เพิ่งเจอตัวจริงคุณป้อมวัน
ค่ะ
ไม่รู้จักกันค่ะ
นี้เองค่ะ
อ๋อ
ไม่ทราบ
ไม่
เห
เลย
เคยรู้จักเลยแล้วก็คุณป้อมเป็น
รอคะ
คนแรกในชีวิตของแม่ที่แม่เล่น Facebook ด้วย
เหรอคะ
เพราะว่าเล่นไม่เป็น
คือเอาทั้งคู่เลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
คือแบบถามอะไรไปไม่ตอบเลยค่ะ เพราะว่าตอบไม่ได้เลยต้องโทรหากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
โทรมาเล่าว่าใช้ดื่มมานานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้แม่อีทเล่าเลยสนุกมากค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะลูก
ซึ่งแม่อีทเป็นแฟนพันธุ์แท้ของทีมมิกซ์มานานแค่ไหนแล้วคะ
ใช่แม่อีทเนี่ยทานทีมิกซ์จริงๆมา10
ค่ะ
กว่าปีแล้วตั้งแต่คุณป้อมเนี่ยแหละค่ะเขาไปพูดในรายการที่ช่อง5ตอนเช้าวันเสาร์หรืออาทิตย์เนี่ยที่รู้สึกจะเป็นรายการของ
ค่ะ
นานมาก
ลูกศรแล้วเสร็จแล้วแม่ก็ฟังแล้วก็ฟังแล้วก็ผู้หญิงคนนี้พูดจาน่าเชื่อถือหนึ่งละสอง
ค่ะ
แม่กำลังหาคือด้วยอายุที่มากขึ้นปีนี้แม่ย่าง70แล้วความอ่อนเพลียเหนื่อยล้าแต่ตอนนั้นยังไม่ถึงนะคะตอนนั้นก็50กว่าแต่ว่าไอ้ความอ่อนเพลียเหนื่อยล้ามันมาเยือนแล้วแม่เนี่ยพยายามที่จะหาตัวช่วยมานานแล้วว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรนะที่ทานให้เราทานแล้วสดชื่นกระปรี้กระเป๋าโดยไม่ต้องพึ่งน้ำตาล
ค่ะ
แล้วพอคุณป้อมมาออกแล้วก็พูดถึงทีมิกซ์เนี่ยแม่ก็รีบโทรสั่งซื้อเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วทานแล้วหลงรักอะไรในความเป็น
ค่ะ
หลงรักในชาทีมิกซ์เพราะว่าตัวแม่อีทเนี่ยพิสูจน์มาแล้ว
เขาอะคะ ค่ะ
จริงๆแล้วแม่อีทเป็นคนเนี่ยที่มาออกคุยแซ่บโชว์ทุกสิ่งอย่างดิฉันซื้อหมดค่ะ
ค่ะ
อือหือ
แต่ จะซื้อซ้ำหรือไม่แต่สำหรับทีมิกซ์เนี่ยตัวแม่อีทพิสูจน์แล้วว่าโทรแล้วตั้งแต่10
อา
กว่าปีที่แล้วแม่อีทซื้อซ้ำมาตลอด เพราะว่าทานแล้วทำให้แม่อีทเนี่ยสดชื่นกระปรี้กระเปร่าไม่ง่วงเหงาเหานอนไม่ป้อแป้ป้อแป้เวลาอยู่กองถ่ายช่วงบ่ายๆ
ค่ะ อือหือ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคุณสามีแม่อีทด้วยอายุที่มากขึ้นแน่นอน มันก็โรคนั้นโรคนี้มาเยือน
ค่ะ
แม่อีทก็ชงให้สามีทานด้วยสุขภาพเขาก็ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ลูกชายก็ทานด้วย แต่ว่าแม่อีทเนี่ยจะชงร้อนตื่นเช้ามาชงร้อนๆทาน
ค่ะ
แต่ว่าคุณสามีกับคุณลูกชายเขาบอกเย็นมันสดชื่นอร่อยกว่านะแม่แล้วไปกองถ่ายแม่อีทก็เอาไปด้วยพอ
อืมค่ะ
ค่ะ
เห็นใครเริ่มป้อแป้ป้อแป้แม่ก็ชงทีมิกซ์ให้ทาน
อ
ค่ะ
ทุกคนก็สดชื่นปิ๊งเลย
า แสดงว่ารักมากจนตั้งใจแบบว่าอุ๊ยอยากจะให้คนที่เรารัก
ค่ะ
ใช่
ก็ทานไปด้วยกัน
ใช่ธัญ
ใช่
แล้ว
ญาอยู่กองถ่ายกับแม่ ลูกจะรู้ว่าแม่อีทจะ
ใช่ค่ะ
เป็นคนชอบแจกชอบให้
ใช่ ใช่ค่ะและแม้กระทั่งแบบตัวพี่ป้อมเองก็เจอมาเป็น10ปีแล้วนะคะซึ่งต้องบอกว่าใครก็ตามที่ได้ทานทีมิกซ์ดื่มทีมิกซ์เนี่ยจะติดใจหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะพี่ป้อมทีมิกซ์ค่ะมีส่วนผสมอะไรยังไงบ้าง
ถ้าหลักๆเลยนะคะ มันก็มีสมุนไพรหลักๆเลย4ตัวก็จะมีใบหม่อนเจียวกุหลานเห็ดหลินจือชะเอมเทศอันนี้คือตัวหลักๆเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ทุกคนไป search ดูได้ค่ะว่า4ตัวนี้แบบว่าใช้อะไรมันมีงานวิจัยเยอะแยะอะค่ะ
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยอย่าง Amazing ที่สุดเลยอย่างพี่ป้อมจะเล่าคือพี่ป้อมไม่เคยทราบเลยว่าแม่อีทอะดื่มชาเรามาเป็น10ปีอะไรเงี้ย
ซึ่งรู้จักกันใน Facebook แต่ไม่รู้เลยว่าคุณแม่ดื่มอยู่
ไม่ Facebook ก็เพิ่งรู้จักเมื่อเดือนที่แล้วเองค่ะ
เพิ่งรู้จักเดือนที่แล้ว
อ๋อ โอ้ลูกก็นึกว่าเล่นนานแล้ว
คือต่างคนต่างปลื้มแบบว่าเขาปลื้มเราในเรื่องว่าเขาเคยเห็นในทีวีแต่เราอะ
ค่ะ
โปสเตอร์เขาคุณน้าเราจะชอบมากเพราะเป็นผู้หญิงสวยเป็นดาราที่สวยในดวงใจของชายหนุ่มชายใหญ่หลายๆคนอะไรเงี้ยพี่ป้อมบอกเขาสวยจริงอะไรเงี้ยก็แบบต่างคนต่างปลื้มมันก็เลยเหมือนแบบแรงปิ๊งเนาะอยู่ดีๆเอ้าเขาดื่มมาเป็น10ปีเราเพิ่งรู้อะโอ้โหแบบดีใจมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วทีมิกนี่ช่วยในเรื่องอะไรบ้างคะคุณพี่ป้อม
ค่ะ ก็ถ้าเอาจริงๆเลยสำหรับคนที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลอันนี้คือเรื่องแท้จริงเลยที่แบบทุกคนก็จะทราบกัน
ค่ะ
ค่ะ
ดีเนาะแล้วก็ถ้าอีกอย่างหนึ่งที่เหมาะที่สุดเลยสำหรับคนที่ต้องการป้องกันให้สุขภาพเพราะเนื่องจากว่าวัยอย่างพี่ป้อมอย่างเงี้ยหรือว่าอย่างแม่อีทเนี่ยคือแน่นอนมันย่อมทรุดโทรมไปตามกาลเวลาเป็นธรรมดาแต่ว่าเราสามารถป้องกันได้ให้มันเสื่อมช้าๆค่ะก็คือเหมาะกับทุกเพศทุกวัยที่ต้องการที่แบบ
อืม
ดูแลสุขภาพให้เราดูแข็งแรงดูสดชื่นดูไม่เหนื่อยไม่ล้าไม่หนืดคือพี่ป้อมก็ดื่มเป็นประจำค่ะ
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะสามารถดื่มช่วงบ่ายๆเย็นๆได้ไหมบางคนก็กลัวว่าเอ๊ะถ้าดื่มชาตอนบ่ายตอนเย็นจะนอนไม่หลับ
กลัวนอนไม่หลับกลางคืน
อ๋ออันนี้ไม่มีส่วนผสมของใบชาเลยนะคะไม่ทำให้เรานอนไม่หลับหลับดีด้วยใช่ไหม
ใช่ไง ค่ะ
ใช่หลับ
คะแม่อีท
อืม
สบาย
ทำให้แบบหลับสบายขับถ่ายสะดวกด้วยซ้ำไปค่ะถึงบอกว่าถ้าดื่มเพื่อเป็นการป้องกันก็ดื่มแบบอุ่นๆตอนเช้า2แก้วก่อนนอน2แก้วแต่ถ้าเราดื่มเพื่อดูแลสุขภาพขั้นสูงสุดก็อยากให้ดื่มแทนน้ำค่ะ
อ๋อ
ดื่มแทนน้ำไปได้เลย
ค่ะ
ได้ค่ะ
เอาแล้วคุณแม่ คือดื่มมาเป็น10 ปีแล้วอยู่ดีๆได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ได้ไงอะคะ
ก็เขามีน้องฝ่าย marketing โทรหาไงคะเขาก็บอก แม่อีทค่ะแม่อีทจะรับเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะจริงเหรอคะทำไมหนูรู้แล้วว่าแม่อีททานจริงแม่ทานจริงทานจริง ๆค่ะยังถ่ายรูปการสั่งซื้อ
โอ้พอดีเลยอะคุณแม่ก็จะได้ เสียเงินไป10 กว่าปีได้เป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ค่ะมัน ต้องเป็นช่วงเอาคืน
<laughs>
นี่แหละค่ะกุศลส่งไงเวลาแม่มีอะไรดีๆ
ค่ะ
ใช้อะไรดีๆ เห็นผลแม่ก็บอกต่อ
ค่ะ
ก็บอกต่อนี่แหละค่ะกุศลก็ส่งแม่มา
ค่ะแล้วอะไรที่ทำให้แม่เป็นแฟนพันธุ์แท้กับทีมิกซ์เป็น10
ค่ะ
ปีเลย
ก็อย่างที่บอกกันนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงมาก เพราะยังไงแม่อีทก็ยังเชื่อมั่นว่าการป้องกันย่อมดีกว่าการรักษา
อืม
ทานแล้วแม่อีทสดชื่น ป่วยยากถึงเป็นหวัดแม่อีทก็จะหายเร็วขึ้น เพราะว่าเรารู้เลยว่าสุขภาพเราแข็งแรง แล้วพอแม่อีทเนี่ย เชื่อมั่นในชาทีมิกซ์แล้วแม่อีทก็ส่งต่อ เวลาที่บ้านมีงานของชำร่วยที่แม่อีทแจกก็คือชาทีมิกซ์
ค่ะ
ไปวัดแม่อีทก็ถวายพระด้วยชาทีมิกซ์ใส่บาตรก็ใส่ด้วยชาทีมิกซ์
ค่ะ
เป็นแฟนตัวจริง
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
จริงๆเลย
โอ้เป็นแฟนตัวจริง
เห็นว่าให้คุณสามีทานด้วย
อินมาก
ใช่ให้คุณสามีทานด้วยแล้วก็พิสูจน์มาแล้วว่าเขาก็สุขภาพดีขึ้นค่ะเมื่อคนในครอบครัวเราป่วยยากอ่ะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อืม
คะ มันก็มีความสุขในครอบครัวเราก็สามารถที่จะส่งต่อดีๆ
เนาะ
ให้คนรอบข้างได้
แพงไหมคะ
ไม่แพงเลยค่ะ ไม่แพงเลยเพราะแม่อีทยิ่งสมัยนี้นะคะ
ค่ะ
ในยุคนี้ถูกไหมคะ ทุกคนก็ต้องประหยัดอะไรไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้อ แต่สำหรับชาทีมิกซ์แม่อีทคิดว่าจำเป็นที่จะต้องซื้อ
ค่ะ
แล้วราคาก็ไม่ได้แพงมากอย่างที่บอกการป้องกันย่อมดีกว่าการรักษาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ป่วยเราไม่ต้องพบแพทย์ เงินก็ไม่เสีย สุขภาพจิตก็ดีเราก็จะสดชื่นและเราก็จะรู้สึกว่าเราสวยและรวย
ค่ะ นี่แล้วสวยจริงๆดู
ใช
สวย
สวยและดูรวย
่จริง
จริงสวยจริง
มากทีนี้ก็ไม่ได้รวยทุกคนนะคะขอราคาโปรดีๆได้ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือเห็นแม่อีทพูดซะขนาดนี้นะคะ ก็อยากจะจัดโปรให้ทุกท่านไปดูแลสุขภาพสักเซต2 เดือนแล้วกันเนาะวันนี้นะคะก็เอาเป็นพิเศษสุดสำหรับรายการนี้เลยนะคะ6 กล่องเลยนะคะแม่อีทข้างหน้าแม่อีท6 กล่องปกติราคา 3,540 แต่วันนี้สำหรับรายการนี้ถ้าใครโทรเข้ามาตอนนี้นะคะ จ่ายเพียง 2,290 นะคะ แล้วก็พิเศษสุดๆเลยสำหรับรายการนี้ 50 สายแรก เราจะแถมหญ้าหวานฟรีอีก1กล่อง เพราะนี่คือหน้าร้อนบางคนอยากได้ความสดชื่น แต่อยากดูแล สุขภาพไปด้วย
ควบคุมน้ำตาลเนาะ
ใช่ก็เลยก็แถมหญ้าหวานไปด้วย เพราะฉะนั้น เซต6กล่องตรงนี้ดูแลสุขภาพได้เลย2 เดือนนะคะ ราคาเบาๆเฉพาะรายการนี้นะคะ 2,290 เท่านั้นโทรมาที่ 022635959 หรือว่า @tmix นะคะ ถ้ายังไงโทรเข้าไปสอบถามแล้วก็จองสิทธิ์กันได้ค่ะ เราส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ แล้วก็รับบัตรเครดิตด้วยค่ะ
คุณใครที่อยากจะควบคุมแบบว่าน้ำตาลอะไรช่วงนี้นะเขามีหญ้าหวานแถมให้ด้วยนะคะคุณคะโปรโมชั่นดีมากๆเลยนะคะอย่างที่ทราบเลย6กล่องใช่ไหมคะคุณป้อม
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
6กล่องปกติเท่าไหร่นะคะ
ปกติ 3,500 กว่าบาทค่ะ
วันนี้จ่ายเพียง 2,290 บาทค่ะ add ไลน์นะคะทีมิกหรือว่าง่ายๆสแกน QR code ที่หน้าจอเลยค่ะหรือโทร 02-263-5959 ขอบคุณค่ะนะรีบโทรโปรโมชั่นดีมากวันนี้พี่ย่าเนาะใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะแม่ขาคือแม่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นไอดอลของผู้หญิงหลาย ๆ คนที่ถือว่าอายุเยอะแล้วยังสวยดูแลตัวเองสุขภาพดีแม่มีเคล็ดลับอะไรฝากถึงคุณผู้ชมไหมคะ
ดูแลตัวเอง ค่ะ
เคล็ดลับก็คือยิ้มยิ้มอะค่ะในวันหนึ่งก็จะโกรธให้น้อยอภัยให้มากแล้วอะไรที่ดีต่อสุขภาพร่างกายเราก็ทานเข้าไปเยอะๆอย่างที่แม่ดื่มชาทีมิกซ์นี่ทุกวันแล้วก็ส่งมอบต่อให้คนรอบข้างด้วยแล้วก็อยากจะสุขภาพดีเราก็ต้องใจใสใจสบายด้วย
ใจใส่ใจสบายด้วย
เกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวก็ดับไป
ค่ะ
ค่ะ โหน่ารักที่สุดงั้นต้องรีบสั่งกันเลยนะคะ
แม่ วัน เนาะ
สั่ง
ค่ะ
วันนี้ 6 กล่องราคา
เลยใช่
2,290 บาทนะคะ ให้โทรที่หมายเลข 02-263-5959 นะคะ หรือว่า add ไลน์ที่ @TMix ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณแม่กับพี่ป้อมด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมอย่าย้ายช่องไปไหนนะคะอยากจะ
ยินดีค่ะ